สวัสดีครับผมกลับมากับผมดีเจหมานนะครับผมวันนี้ก็ สี่ร้อยแปดสิบ บาท กับสาวถ้ำเช่นเคยนะครับผม ไปกันเลยครับผมเริ่มที่ bet ที่ เท่าไหร่ดี ยี่สิบ แล้วกันเนาะโอเคไป มารุ้นกันนะครับว่า scatter จะเข้ามาไหมให้ให้ไหมนะครับโอ้โหเข้าเสยนะครับ โอ้โห มาถึงก็จัดให้เลยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ พี่ๆอยากให้ทำคลิปอะไรนะครับอ่าคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมอยากให้ทำเกมอะไรอยากทำคลิปเกมอะไรนะครับผมทักคอมอ่า ไอคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ลิ้นรัวหน่อยนะครับพอดี ปิกมานิดหน่อย <laughs> มารุ้นกันดีกว่านะครับผม อย่าซาผมนะครับผมโอ้โหสี่ร้อยบาทนะครับ โอเคนะครับผมไป big win เลยนะครับผม มารุ้นกันต่อโอ้โห บังนี้ได้เยอะกว่านะครับ ไปเลยครับผมสี่ร้อยสามสิบสองบาทนะครับ big win เหมือนกันนะครับ มารุ้นกันต่ออีกห้าครั้งนะครับ ไปครั้งที่ โอ้โหบังนี้นะครับ โอ้โห ใครจะคิดว่ามันจะเข้าให้นะครับผม สองพันแปดสิบ บาทนะครับโอ้โห สุดยอดนะครับ ไป อีกสักรอบ โอเคนะครับผมรอบนี้ก็ได้ไป สามพันสี่สิบแปด บาทนะครับผมได้แบบไม่ต้องซื้อนะครับ มาเพิ่ม bet สักหน่อยแล้วกันนะครับ ไป bet หกสิบแล้วกันเนาะหรือว่า ไป ว่าจะเปลี่ยน bet สักหน่อยว่าจะไปร้อยแล้วนะ หัวร้อนไม่ใช่หัวร้อนนะแบบ สบายแล้วอ่ะได้ฟรีๆนะเงินอ่ะโอ้โห โอ้โห มาอีกสิ ใครจะคิดว่ามันจะได้นะครับโอ้โห ได้มาฟรีเลยนะ scatter เมื่อกี้นะครับไม่ได้ซื้อเลยนะไม่ได้กดซื้อนะครับ อีกหนึ่งเกโอ้โห แบบมีความสุขแล้ววันเนี้ย ทำมันยังไงก็ได้อะ คนมันจะ คนแบบมันจะเข้าอะนะ <laughs> มารุ้นกันดีกว่าครับผมตลกติดตลกเกินไปแล้วผม มาอีกดิฟ้า สวยงามนะครับคิงมาช่องสองให้หน่อยดิ โอ้โห แทนที่จะลุ้นเขียวนะไปลุ้นคิง แต่บางทีบางวันผมก็เสียนะ เดี๋ยววันไหนผมเสียแล้วผมจะเอามา คลิปมาลงนะครับ ผมกลัวพี่ๆเบื่อนะทำแต่คลิปได้คลิปได้นะครับ บางคนก็ ถามว่าโอ้โหมีคลิปเสียไหมมีนะครับ เดี๋ยวมาลงให้นะครับ สวยงามนะครับ โอ้โห ไม่มีใครที่จะแบบได้ได้ทุกวันนะครับ ผมก็เสียนะครับ ผมเจ็บมาเยอะนะครับ สวยงามสิบไม้อีกดิช่องสามสวยครับ เจมา เจมาสิ ไปกันต่อโอ้โห นั่นแหละครับผม สบายสบายแล้วนะโอ้โหสามพันกว่าแล้วนะ คนที่เข้ามาใหม่นะครับผมผมฝากติดตามให้หน่อยนะครับผมฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม คนที่เข้ามาแล้วก็อ่า ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะพี่ๆนะครับเกรียนมาได้เลยนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่พี่ๆเข้ามาคอมเมนต์นะครับผมต้องขอบคุณมากๆที่ติดตามนะครับตอนนี้ก็เก้าสิบกว่าคนติดตามแล้วนะครับผม ขออีกสักหน่อยแล้วกันนะพี่นะครับขอให้ผมมีกำลังใจหน่อยนะครับผม ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้พวกผมให้พวกให้พวกให้พวกว่ะให้ผมนะครับไม่มีพวกนะครับทุกวันนี้ไม่มีใครคบนะครับ อยู่คนเดียวนะทุกวันนี้ เขาสักหน่อยสิเงียบไปแล้วนะครับโอ้โห สิบมาสิบมา สิบไม่เข้าเว้ยเฮ้ย จะเข้าตอนไหนวะ ถ้าไม่เข้าตอนนี้ เงียวเงียบกริบ โอ้ย นานแท้ลูกพี่ โอ้ยเออ ให้มันได้อย่างนี้สิวะ ไป เร็วๆเร็วๆเร่งหน่อยเว้ย ขาดใจวะ ซื้อดีไหมวะ scatter เนี่ย เดี๋ยวไว้ก่อนสักครู่ มันยัง มันยังไม่เท่าไหร่นะครับ อีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ ถ้าได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องตกใจนะครับบ้านผมเด็กแว้นเยอะนะครับ ผมจะหามาแข่งกับเขาอยู่แป๊ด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 นั่นทุกวันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหาเนี่ยเล่นเล่นเกมก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวหาเงินมาซื้อโอ้โหบังนี้นะครับสี่ร้อยแปดสิบบาทโอ้ยไปกันอีกครับสองร้อยสิบหกบาท โอ้โหถ้าคิงเข้ามาช่องหนึ่งนี่สบายนะครับโอ้ย สวยงามนะครับม่วง คิงมาอีกเสริมมาด้วย สิบโอ้โหทั้งสิบทั้งเขียวนะครับ เขียวก็มา เคมาอีกไหมช่องหนึ่งโอ้โหมาจริงๆเว้ย โอ้โหสวยงามจริงๆนะครับผมโอ้โหหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทโอ้โหหกพันกว่าบาทนะครับ มาลุ้นกันต่อครับ โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดเลยนะครับผม โอ้ my god สวยงามนะครับไม้สิ โอ้ยกดจนมือหงิกมืองอแล้วนะ แต่ก็คุ้มนะครับ <laughs> ไปเพิ่ม bet สักหน่อยแล้วกันเว้ยมันไม่ไหวแล้ว มันเริ่มแบบช้าลงช้าลงแล้วนะครับมันไม่ทันใจอ่ะไม่อยากซื้อนะ scatter รอบนี้ไม่อยากซื้อนะ ไปอุ้ยคิงน่าจะเข้าให้เนาะสิบมาดิแดงมาอีกช่องหนึ่งเน้นๆหน่อยโอ้ยบังนี้โอ้โห เน้นๆเลยนะโอ้โหพันห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับโอ้โหเจ็ดพันกว่าบาทแล้วนะครับเขียวมาอีกโอ้โห โอ้โหเอมา อะไรมาอีกโอ้โห มันก็ สวยงามเลยโหบังนี้ไปอีกพันสอง โอ้โห คุ้มเกินโอ้โหมีงบสี่ร้อยกว่าบาทนะครับเขียวก็มา อะไรมาอีกโอ้โหถ้าแดงมาช่องสองนี่สบายอีกแล้วนะครับ โอ้โหเผลอแป๊บๆนะครับ แปดพันกว่าบาทแล้วนะครับผม เอาสักเก้าพันก็พอมั้ง <laughs> โอ้โห มันแบบ มีความสุขเหลือเกินวันนี้ ครบสองร้อยคนติดตามอะไรนะเดี๋ยวผมมาแจกนะพี่นะครับเดี๋ยวผมมาแจกเลย เดี๋ยวผมให้เล่นเกมมาแจกนะ เออบิดเข้าไปแบนแบนแบนเข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวผมได้สัก หางบก่อนนะมาแป้นแป้นเหมือนเขาบ้าง <laughs> ม่วงมาโอ้โหพี่ไม่เข้าให้เว้ย อีกสักหน่อยแล้วกันอีกสักหน่อย ถ้าไม่เข้าก็จะจบละขออีกสักหน่อยแล้วกัน scatter ฟรีๆมาอู้ย ไม่เข้าให้วะ อืม เหลือเจ็ดพัน